สวัสดีค่ะพี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อจ้ะ คลิปที่แล้วถ้าที่ว่าเราไปเฮ็ด อั่น ใบหย่ามันหย่าบ่ได้จ้ะ ใบหย่ามันต้องเปลี่ยนอิหยังซุอย่างเลย เปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนหยัง แต่ข้อยมีนามสกุลที่ว่า อั่น ไปกับธนาคงธนาคารกระดาษอิหยังข้อยต้องไปขุดเหง้าซักกระดาษขึ้นมานะว่า เออ มัน มันต้องเปลี่ยนอันนั้นเปลี่ยนอันนี้ พาสปอร์ตข้อย พาสปอร์ตไทย พาสปอร์ตอยู่ต่างประเทศข้อยต้องเฮ็ด ข้อยก็เลยว่า ยังบ่ทันเฮ็ดก็เลยส่งไป อั่น ใบหย่าอยู่ต่างประเทศจ้ะ นั่นล่ะ มันก็เลยยากแหน่ เลาก็แล่นเรื่องวีซาเลาหลายอย่าง มันบ่จบง่ายง่ายแหม นี่แหละฝรั่งเฒ่าติดแม่หญิงบ้ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ หลงเขาแรง หลงเขาหลาย อือ ข้อยก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ ข้อยบ่เอาคืน ข้อยบอกแล้ว เจ้าไปไสก็ไป ข้อยบ่เอาคืน เพิ่นก็ให้ ให้ซุมื้อ ออกไปซุมื้อ ตั้งแต่เช้า ลางเทื่อก็ไป แล้วก็กลับมาคืน แต่ตอนคืนนี่สามทุ่ม สองทุ่ม ออกไปแล้วตะวันแดงกลับมาตีสาม อือ ตำนานสุรินทร์กลับมาตีสอง บ่ฮอดดอก เที่ยงคืน เอ้ย อิหยังเกาะ อั่น ราวราวตีหนึ่ง ตีสองครึ่งนี่ไปตะวันแดงประจำ ก็บ่เป็นหยังเราหย่าแล้วเนาะ ข้อยก็เลยว่าแล้วแต่เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดหยังก็เรื่องของเพิ่น วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คนสิมา อั่น เบิ่งบ้านจ้ะ มาจากออสเตรเลีย ข้อยก็ขอให้เขาซื้อซะ ข้อยสิได้ไปจากนี้ไวไว เสียดายน่ะ เสียดายอยู่บ้าน เสียดายแรง ถามข้อยมักเขาบ่ มัก แต่ข้อยก็มักเจ้าของนำ แต่ข้อยอยู่บ่ได้ข้อยต้องกลับไปเฮ็ดงาน ข้อยบ่มีจิตใจสิอยู่แล้ว มาเห็นกันคุมื้อมันปวดเดะจ้ะ อือ อั่น มื้ออื่นสิไปนำเพิ่นอยู่ อิหยังเกาะ ข้ามไปทางเขมรนะ อือ ข้ามไปฝั่งเขมร สิไปเฮ็ดกระดาษวีซาเพิ่นนั่นล่ะ อือ เดี๋ยวมีจั่งใดสิอัปเดตใหม่ว่ากลับมามื้อใด กลับมาแล้วได้ความจั่งใด ใบหย่ามามื้อเหิงจั่งซี้ เดี๋ยวสิได้รู้ เดี๋ยวจะมาโชว์บอกว่า เออ เป็นจั่งซี้จ้ะ โอเคเนาะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ ช่องเริ่มต้นใหม่ในต่างแดน หกสี่ นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ